ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Isuzu เซลปุ้ยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ จะพามาชมนะครับเจ้า Isuzu X Series นะครับใหม่ล่าสุดนะครับในปีโมโมเดลนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X Series รุ่นใหม่นะครับ ที่มีสี เทาแรมโบนะครับ ก็ถือว่า มาตามความเรียกร้องนะครับของ ลูกค้า Isuzu หลายๆท่านนะครับ ที่สนใจเรื่องของ รถ X Series นะครับ ก็ X Series นะครับ มีตั้งแต่ตัว Speed เนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Speed จะมีทั้ง cab และ สี่ ประตูนะครับ ก็มาสีใหม่เหมือนกันนะครับ ในสีเทาแลมโบแบบนี้เหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่า สวยนะครับ วันนี้ก็รถมาลงโชว์รูมวันแรกนะครับ จุดเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสติกเกอร์นะครับก็เห็นว่าตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ มีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับ ดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับทำให้รถคันนี้ดู สวยขึ้นแตกต่างจากเดิมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุด นี่นะครับลาย Kevlar คันเดิม Kevlar แค่ตัวชิ้นล่างเนาะแต่ตัวเนี้ยนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ตัวเดิมมันมีแค่ Kevlar ชุดนี้ นะครับ แต่คราวนี้มาทั้ง กันชนเลย นะฮะ มาทั้งกันชนแล้วก็ลิ้นด้านล่างด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ เป็น Kevlar เดี๋ยวผมมุมกว้างนิดหนึ่ง สังเกตดูนะครับนี่ Kevlar ทั้งชุดนะครับ ดูงานหน่อย ผมว่ามันก็โดดเด่นดีนะ มันก็โดดเด่นกว่าตัว D-Max ทั่วไปนะครับ ใครว่า X Series เปิดตัวใหม่มาไม่สวย ผมว่าสวยเลย เพราะได้เรื่องของชุดแต่ง นะครับไม่ อะไรอีก เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน พาชมรอบๆก่อนนะครับ พาชมรอบๆนิดนึง นอกนั้นล้อลายล้อแม็กก็ลายใหม่เนาะ ในส่วนด้านหลังนะครับ นี่ลายสติกเกอร์ ตัวใหม่นะครับ แล้วมาพร้อมกับ Kevlar อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับลูกค้า X Series นะฮะสำหรับลูกค้า X Series นะครับสีเทาเรนโบว์ก็เป็นสีที่ยอดนิยมนะครับ ก็มี ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเป็นตัวใส่ชุดแต่งสเกิร์ตเนาะไม่ใช่เป็น X Series นะครับ ก็คือเอาตัว D-Max มาทำนะครับ เอา D-Max มาทำนะฮะเอา D-Max มาทำนี่โลโก้ X Series แบบนี้เลย นะครับ ก็เป็นรถ โมเดลใหม่โฉมใหม่นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าชมที่โชว์รูมได้เลยนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เสียปุ้ยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ มารีวิวให้ชมสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับ ขอบพระคุณครับ
Live it to the max and never give up. X Life Infinite X Life. Live it to the max, never give up.
New Isuzu X-Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้